ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้พี่ซีเข้าครัวแต่บ่เห็นหน้านะครับเด้อ จะเห็นตอนไปนั่งกินนะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้พี่ซีสิตำถาดนะครับเด้อนี่ครับ อันนี้เท้าไก่นะครับเด้อนี่ครับเท้าไก่หมดนะครับนี่นี่ บักกอหืมหรือว่าบักกอสุกนะครับเชลลอตน้อยๆนะครับเนาะไก่ทอด แขนไก่หน่อยนะครับเนาะนี่ทอดกินกับตำ ถาดนะครับเนาะนี่ตำไปแล้วไปพี่น้องเบิ่งดอกครับเดี๋ยวผักหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวผักเดี๋ยวที่ตามมาทีหลังนะครับไปทอดไก่ก่อนครับ นี่พี่น้อง อาญาอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ นี่พี่น้องนี่ ฝาดแรกยังยังทอดบ่แล้วเด้อครับยังอีกครึ่งหนึงครึ่งของครึ่งนะครับเด้อมาครับมากินน้ำกันเด้อ ครับนี่มาเด้อครับเด้อทอดไก่แล้วๆครับเรื่องมาตำถั่ว มะละกอเลยครับเด้อนี่ครับ ตำรวมมิตรเด้อครับเด้อนี่เท้าไก่เรา นี่ไก่ก็ทอดมาเรียบร้อยแล้วครับเด้อกินกับตำถาด รวมมิตร นี่ครับใส่ ปลาล่าใส่มะเขือ แล้วก็ใส่ ปรุงรสนะครับเนาะนี่ครับ นี่พี่น้องนี่ก็ใส่เท้าไก่ด้วย เส้นมะกอกเฮานะครับเนาะนี่เท้าไก่ขนมจีนครับนี่ครับตำมั่วไปแล้วครับเด้อโอ้ยขอโทษหลายทายผู้เดียวครับ นี่พี่น้องตำมาเรียบร้อยนะครับเด้อนี่ครับ เฮ้ยเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้องเอ้ยเชิญพี่น้องนะ นี่แขนไก่ทอดเรียบร้อยแล้วครับเนาะนี่มะเกษตร หน่อไม้ต้มนะครับถั่วฝักยาวนี่ถั่วงอกครับอันนี้แคบหมูครับนี่ขนมจีนครับนี่ตำมุมมัวตีนไก่เรียบร้อยนะครับเนาะเท้าไก่นะครับเด้อนี่ก็ผักหลากหลายนะครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่แวะเข้ามารับชมครับมากินกับบุญซีนะครับอาหารเย็นวันนี้เด้อครับเด้อ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ว่าที่แซ่บบ่แซ่บกะ <laughs> พี่น้องตัดสินใจมานะครับเด้อคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีพี่น้องเป็นทางการเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเห็นได้แล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มันยอดมาก
หมุนหมุนหมุน หมุนให้พี่น้องมึงครับ โอ้ยครับตำรวมมิตรสารพัดสารเพนะครับเด้อ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นบ่เห็นบ่ จังสี่เลยพี่น้องไปครับไปกินกับพี่ซีครับ ครับ เห็นบ่พี่น้องสวัสดีเป็นทางการนะครับเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ตำถาด รวมมิตร แขนไก่ทอดพี่น้องเอ้ยครับ ผัก เกษตรอ่อนบ้านเฮาพี่น้องมึงดูเผื่อแพงแพงอยู่ฝรั่งได้พี่น้องเด้อมีผักเกษตรมีถั่วมีหน่อไม้นะครับเนาะฝั่งนี้มีแคบหมูนะครับเด้อนี่ครับถั่วงอกขนมจีนนะครับเนาะรวมมิตรนะครับ อืม อืม มื้อนี้ขอใส่มือได้พี่น้องเด้อ บ่เน้นข้าวครับเน้น กุ้งตำรวมมิตรนะครับเนาะ นี่ครับ อืม ถั่วงอก กุ้ง นี่เป็นเท้าไก่แล้วนะครับเด้อ เพื่อความสุภาพนะครับเท้าไก่นะครับเนาะ ห่อเลยพี่น้อง ครับ แข็งใจฟาด อืม อืม เกษตรอ่อนเนาะ แป้งไม่ตา ขออนุญาตใส่มือด้วยเนาะพี่น้องมันก็แซ่บ ข้าวตีนแก้ขนมจีนบ้ามา ตำรวมมิตร ขนมจีน งอนต้มเนาะ อืม นี่ครับ มีความมั่นใจพี่น้องเอ้ยความแซ่บ ถ้าเสียว่าจังไดอีดอก พันเบิด ครับหมู เสือออกหอม พี่น้องเก็บมาขายได้พี่น้องเด้อฝรั่ง แพงปันเมตา ป้าสิถูก เผ็ดหลาย ม่วนเลยพี่น้อง ครับ คลิปกินตำถาดรวมมิตร สารพัดนะครับเนาะที่ที่ฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ยั่วๆพี่น้อง <laughs> ให้พี่น้องอย่างน้ำครับ ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่ซีนะครับเด้อเพื่อการแจ้งเตือนนะครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝาก เริ่มเริ่มขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง